จำายดีสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวานย่งบวกเคยรักษาด้วยสมุนไพรขนาดนี่เขาสื่อว่าต้นปลอดเอียนเกิดอยู่น้ำท้องหายท้องหน้าพี่น้องหาได้ง่ายๆบอได้เสียเงินหลายหาไปถอนเอาว่าแล้วก็ล้างสะอาดซับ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 ตากแดดแห้งแล้วก็ต้มกินแทนน้ำกินสักสองมือติดกันแล้วแล้วยุดอีกสองมือจังต้มกินอีกเหตุแบบนี้ไปแต่ถ้าจะให้ดีที่สุดต้องไปวัดน้ำตาลก่อนเด้อพี่น้องเด้อ วัดหวาน้ําตาลนั้นมีเทอาใดแล้วกินยาหนี่ไปแล้วก็ไปวัดบองอีกว่ามันลดลงบ่อจังใดจังจะได้เกิดความมั่นใจพี่น้องญาติของข้าพเจ้าอยู่อเมริกาแท้แทยั่งสั่งเอายาขนาดหน,นีไปใช้สแสดงว่าดีหลายเติบอยู่พี่น้องล่องเห็ดเบงเดอร์อันนี้ฝากเอาไว้เป็นวิทยาทานเนาะพี่น้องนเนาะเผื่อมันถือกับพี่กับน้องอยากให้พี่น้องจะได้ประหยัดเงินเนาะพี่น้องเนาะโอเคสบายดีถักทายทำนี่แหละ